ผมอยากได้ Sunset สักแก้วหนึ่งนะครับ ผมเป็นว่า Sunset สักแก้วนะครับผมเดินไปนะครับออกไปนิดนึง
ครับผม
แบบว่าอยากอยู่ดีอยากแบบว่าอยากตื่นเราตื่นมาเราก็
อยาก
สักไปสักหน่อย
เออ
สักพักเราอยากสดชื่นนิดๆเส้นชาย
แฟนชาย
หรือว่าจะตามตามตามเวลาก็ Sunset
อ่า โอเคเอาส่งเสียงให้ทั้งคู่เลยครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณจริงๆนะครับผมขอบคุณโอมด้วย
ได้
อะไรนะฮะ อ่ะเซลฟี่นิดนึงเซลฟี่
ขออนุญาตนะครับ ได้ครับถ่ายรูปหน่อยนะครับ
อ่าไป ผมได้ไหม โอเคไม่ต้องขอบคุณครับ ถ่ายถ่ายด้วยไม่ได้เหรอ เอาพูดเล่นพูดเล่น อ่าถ่ายด้วยถ่ายด้วย อะไรนะซ้ายขวาไหมอ่ะซ้ายขวามาเอออ่ะเชิญคุณคู่เลย เออโหนี่เขาเอาใจแฟนจริงเนาะ ด้านบนเห็นไหมด้านบน เออเห็นไหมติดไหม เฮ้ยเห็นเห็นด้วยเห็นด้วย
เห็นด้วยนะเห็นด้วยนะฮะ
แอคท่าหน่อยแอคท่าหน่อยเห็นพวกคุณด้วยนี่ แอคท่าหน่อยเป็นเดนวายนี่ครับผม เออแอคหน่อยแอคหน่อยเออชูสูงชูสูง เออ อ่ะด้านนี้หน่อยด้านนี้หน่อย อ๋อ แอคท่าหน่อยแล้วแอคท่าหน่อยเออ ขอโทษครับผมบังเนาะโอเคขอโทษครับ
ขอบคุณครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณมากๆส่งเสียงโอมและนนท์อีกที
ครับเจอกันครับ
หายไวๆขอให้หายไวนะ
ครับ
เออ
นะครับเจอกันครับ
รักษาสุขภาพมาก
ครับผมครับ
นะโอเค
เจอกันครับครับ
ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับส่งเสียงโอมและนนท์อีกที